สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของเด็กที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นนะคะทั้งตาบอดและก็ตาเลือนลางนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะจัดการเรียนการสอนนะคะให้สำหรับเด็กกลุ่มนี้นะคะมีวิธีการจัดอย่างไรบ้างเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ การออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ สำหรับเด็ก กลุ่มนี้นะคะสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นหรือว่าสายตาเลือนรางนะคะเราก็ใช้หลักสูตรเช่นเดียวกับหลักสูตรปกตินะคะแต่ทั้งนี้เราจะมีวิธีการปรับนะคะเนื้อหาและหลักสูตรให้สอดคล้องกับปัญหาและความจำเป็นของเด็กทั้งสองกลุ่มนะคะก็คือทั้งตาบอดและก็บกพร่องทางสายตาเลือนรางนะคะ หรือว่าสายตา เลือนรางเป็นบางส่วนนะคะลักษณะของการจัดก็พยายามจัดให้ใกล้เคียงกับหลักสูตรปกตินะคะปรับวิธีสอนนะคะ ปรับสื่อและอุปกรณ์นะคะให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคลทั้งนี้นะคะก่อนทำการ เรียนการสอนนะคะก็จะมีการประเมินความสามารถและปัจจุบันของเด็กในแต่ละคนก่อนนะคะว่าเขามีจุดเด่นจุดอ่อนตรงไหนนะคะจะสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะโดยผ่านคณะกรรมการในการที่จะประเมินนะคะสำหรับตาบอดนะคะ สายตานั้นอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะคะที่เด็กสามารถที่จะมองเห็นได้อันนี้คุณครูก็จะมีการประเมินความสามารถในปัจจุบันก่อนนะคะว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับเด็ก ระดับปฐมวัยนะคะก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะคะฝึกในเรื่องของการฝึกประสาทสัมผัสต่างๆนะคะประสาทสัมผัสอย่างเช่น กลิ่นนะคะ ชิมรสหรือว่ากระตุ้นพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เด็กได้พัฒนาตามศักยภาพนะคะนอกจากนั้นนะคะพัฒนาตามระดับสติปัญญานะคะพัฒนาในเรื่องของอารมณ์การควบคุมอารมณ์พัฒนาทักษะในการช่วยเหลือตนเองนะคะอันนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะฝึกตั้งแต่ระดับปฐมวัยเลยนะคะเพื่อที่จะลดภาระ ของ การที่จะให้ผู้ปกครองหรือว่าเพื่อนๆมาคอยดูแลนะคะเด็กสามารถที่จะเรียนรู้ ในหลักสูตรปกตินะคะใกล้เคียงกับหลักสูตรปกติแต่ว่าปรับวิธีการสอนตามระดับของความบกพร่องนะคะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะให้เด็กได้ฝึกจากประสบการณ์ตรงและอุปกรณ์ที่ใช้นะคะหรือว่าอุปกรณ์ที่ฝึกนั้นควรจะเป็นของจริงนะคะเพราะอะไรจึงใช้ของจริงเพราะว่า เวลาที่เด็กดำรงชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ของที่ไม่ใช่ของจริงนั้นเด็กก็อาจจะนำไปใช้ในชีวิตจริงนั้นไม่ค่อยได้นะคะ การจัดสภาพแวดล้อมนะคะที่เอื้อต่อการเรียนรู้อันนี้ก็คุณครูก็ควรที่จะตระหนักนะคะว่าเราจะจัดสภาพแวดล้อมแบบใดนะคะที่จะทำให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ส่วนระดับปฐมวัยนะคะก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะคะฝึกประสาทสัมผัสต่างๆเช่นเดียวกันนะคะโดยใช้หลักสูตรปกติของเด็กปฐมวัยทั่วไปแต่ว่าปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็มีการ กระตุ้นพัฒนาการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์สังคมและระดับสติปัญญานะคะฝึก ประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ ในส่วนของ ระดับประถมศึกษานะคะก็ใช้หลักสูตรเช่นเดียวกับเด็กปกติทั่วไปแต่ว่าปรับวิธีการสอนนะคะปรับการใช้สื่ออุปกรณ์ต่างๆนะคะก็อาจจะแตกต่างไปจากเด็กปกติทั่วไปนะคะก็ปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการจำเป็นพิเศษเป็นรายบุคคลนะคะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการใช้ อักษรเบรลก็อาจจะเตรียมตั้งแต่อนุบาลคล้ายๆกับอนุบาล3นะคะก็ทั้งนี้ควรคำนึงถึงความสามารถของเด็กนะคะการฝึกอักษรนูนหรือว่าอักษรเบรลที่เป็นพื้นฐานนะคะการใช้ของจริงนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายแล้วก็ฝึกพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะคะทางด้านอารมณ์สังคมและก็ การช่วยเหลือตนเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะการจัดกิจกรรมก็ ให้เด็กได้ฝึกจากประสบการณ์ตรงแล้วก็ใช้อุปกรณ์ของจริงนะคะการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะคะนอกจากทักษะ อื่นๆนะคะทักษะวิชาการแล้วก็ควรที่จะฝึกในเรื่องของการเคลื่อนไหวการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมนะคะหรือเรียกว่า Orientation and Mobility หรือเรียกสั้นๆว่า O&M นะคะที่เรารู้จักกันนะคะก็ทั้งนี้ก็เพื่อให้เด็กได้ ฝึกการเคลื่อนไหวแล้วก็คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมนะทำให้เด็กนั้นสามารถที่จะดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วนะคะเช่นเดียวกับเด็กๆทั่วไปนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ฝึกพัฒนาการต่างๆตามวัยนะคะการจัดการเรียนการสอนในทางวิชาการแล้วก็ฝึกการรับรู้นะคะในเรื่องของการฟัง การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการฟังเพราะว่าเด็ก มองไม่เห็นนะคะ ดังนั้นการใช้ประสาทสัมผัสทางการได้ยินก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ การใช้เทปบันทึกเสียงนะคะ หรือว่าเครื่องอัดเสียง การสนทนาหรือว่าการอภิปรายต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็สามารถที่จะบันทึกเสียงได้ ก็สามารถที่จะให้นักเรียนได้ใช้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของ สถาบันเทคเทคนะคะ ที่ออกแบบมานะคะ ก็ช่วยให้กับคนพิการสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ โดย คุณครูสามารถที่จะไปเปิดดูในคู่มือของสพท.นะคะ ที่จัด ขึ้นมานะคะ ก็สามารถที่จะเปิดดูแล้วก็เลือกมาใช้ให้เหมาะสมกับเด็กได้นะคะ นอกจากนั้นก็ฝึกการอ่านและการเขียนอักษรเบรลหรือว่าอักษรนูนนั่นเองนะคะ ในระดับมัธยมศึกษานะคะ ก็ใช้หลักสูตรเช่นเดียวกับหลักสูตรปกตินะคะ ก็ปรับวิธีการสอนตลอดจนการใช้สื่ออุปกรณ์นะคะ การสอนที่แตกต่างจากเด็กปกตินะคะ ปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการจำเป็นพิเศษเป็นรายบุคคลนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วก็ควรที่จะฝึกจากประสบการณ์ตรง การใช้อุปกรณ์ของจริงนะคะ แล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์ต่างๆ ตลอดจนการแนะแนวและให้คำปรึกษานะคะ ในด้านการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนนะคะ และทักษะทางสังคมอื่นๆ การมีปฏิสัมพันธ์นะคะ การทำงานกลุ่มนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ การฝึกอาชีพเพิ่มเติมนะคะ หากว่าเด็กไม่ได้เรียนต่อในระดับอุดมศึกษา เด็กก็สามารถที่จะ มีทักษะพื้นฐานทางด้านอาชีพ สามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะคะ โดย ให้เป็นภาระของ บุคคลในสังคมน้อยที่สุดนะคะ ให้เด็กได้ช่วยเหลือตนเองนะคะ การออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะสำหรับมัธยมอันนี้ก็มีตัวอย่างนะคะ พวกสื่ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ การใช้อักษรเบรลหรือการอ่านเบรลนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีที่ออกแบบมาทันสมัยนะคะ รวมทั้ง iPhone โทรศัพท์มือถือก็จะมีเมนูสำหรับบุคคลพิการนะคะ แล้วนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะ คนตาบอด ก็จะ ควบคู่มากับไม้เท้านะคะ ไม้เท้าเนี่ยนะคะ ไม้เท้าขาวก็จะทำให้เด็กได้ใช้ การเคลื่อนไหวนะคะ การทรงตัวหรือว่ามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ในการที่จะไปไหนมาไหนในที่ต่างๆได้นะคะ โดยที่ลดการพึ่งพิงบุคคลอื่นให้น้อยที่สุดนะคะ สำหรับการสอนเด็กที่มีสายตาเลือนรางนะคะ อันนี้เด็กก็สามารถที่จะมองเห็นตัวอักษร แต่ว่าเด็กก็จะมองในระยะใกล้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็อาจจะเป็นพวกแว่นขยายต่างๆนะคะ ที่เด็กสามารถที่จะอ่านได้เช่นเดียวกับปกติ แต่ว่าใช้อุปกรณ์ในการที่จะขยายตัวหนังสือนะคะ เพื่อที่จะอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าใช้สีที่เป็นคอนทราสต์หรือสีตัดกันนะคะ ก็จะทำให้เด็ก สามารถที่จะอ่านตัวอักษรได้ง่าย หรือว่ามีพวกปล่องไฟนะคะ อย่างนี้ก็มีการผลิตออกมาหลายๆแบบนะคะ ที่จะทำให้เด็กสามารถที่จะอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ การฝึกการหมุนขวด หรือว่าการเปิดฝาขวดโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้เด็กก็สามารถที่จะฝึกเองได้นะคะ โดยที่เวลาจะเปิดขวดดื่มน้ำ ดื่มนม หรือว่าอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ลดการเป็นภาระของคุณครูหรือว่าผู้ปกครองลง เด็กสามารถที่จะทำด้วยตนเองได้นะคะ การฝึกอ่านอักษรเบรลก็ดูประเมินผู้เรียนนะคะ สามารถที่จะเตรียมความพร้อมได้ตั้งแต่ระดับอนุบาล 3 เลยทีเดียวนะคะ หรือว่าประถมศึกษา ก็พัฒนายากขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้หนังสือเสียงต่างๆประกอบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการฝึกการใช้สเลทแล้วก็สไตลัสนะคะ ก็คือเป็นแผ่นสำหรับที่จะจด short note อักษรเบรลอันนี้ก็ อย่างดูในรูปภาพนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ การฝึกการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ ให้เด็กได้หยิบจับคำสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ การรับรู้ทางการฟังนะคะ การสัมผัสภายนอกที่เรียกว่าเทคไทก็คือหยิบจับสิ่งต่างๆนะคะ พื้นผิวนุ่มอ่อนหยาบนะคะ ลักษณะต่างๆ แล้วก็สัมผัสภายในที่เรียกว่า kinesthetic นะคะ ให้เด็กได้รับรู้สัมผัสต่างๆนะคะ ภายในความรู้สึกร้อนหนาวเย็นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ในระดับประถมศึกษาอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็ฝึกการฟังเพื่อที่จะชดเชยการสูญเสียทางด้าน สายตาไปก็จะทำให้เด็กเนี่ยรับรู้แล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ สามารถที่จะฟังนิทานฟัง การอธิบายของอาจารย์อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็อัดเสียงไว้เด็กก็สามารถที่จะนำมาทบทวน เด็กก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกับเด็กปกติทั่วไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ควรที่จะได้รับการฝึกทักษะอาชีพในอนาคตนะคะ หรือว่า อาชีพเสริมนะคะ หรือ ทักษะความโดดเด่นเฉพาะด้านอย่างเช่นเด็ก ที่มีความบกพร่องทางการเห็นหลายคนนะคะ ก็ มี ทักษะนะคะความสามารถเฉพาะทางอย่างเช่นการร้องเพลงเนี่ยก็เสียงดีนะคะการเล่นดนตรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเด็กสามารถที่จะ เล่นเครื่องสายประเภทกีตาร์งาพิณหรือว่าตีกลองหรืออื่นๆได้เช่นเดียวกับเด็กปกติทั่วไปเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะอย่างเช่นที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะก็เรียกว่า BrainPod BrainPod เนี่ยก็คือจะเป็นอุปกรณ์นะคะเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาช่วยเหลือผู้พิการทางสายตานะคะโดยใช้หลักการก็คือการมองเห็นโดยผ่านลิ้นนะคะก็จะมีการส่งกระแสนะคะก็คือหมายความว่าคลื่นสัญญาณไฟฟ้านะคะ ที่แปลงสัญญาณนะคะที่ตรงศีรษะเห็นไหมคะที่คาดอยู่นะคะก็จะมีตัวควบคุม แปลงภาพกล้องจับนะคะที่จับตัวสัญญาณไฟฟ้านะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแผ่นกระตุ้นนะคะที่ตรง ที่ปากของผู้ใช้งานนะคะก็จะมีการกระตุ้นที่ลิ้นเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปยังสมองก็สามารถที่จะจับที่ภาพนะคะแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังตัวควบคุมนะคะส่วนตัวควบคุมก็จะแปลงสัญญาณนะคะข้อมูลเป็นภาพเป็นสัญญาณไฟฟ้าไปยังกระตุ้นนะคะก็คือกระตุ้นแผ่นที่อยู่ในปาก นะคะก็จะสามารถรับรู้นะเป็นภาพนะคะก็คือเป็นลักษณะในรูปแบบของพิกเซลนะคะหรือช่วยให้ผู้พิการสามารถที่จะตีความหมายหรือว่าแปลงความหมายเป็นรูปร่างขนาดก็จะช่วยให้ผู้พิการทางสายตาหรือว่าบกพร่องทางการมองเห็นเนี่ยนะคะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ภายใต้สภาพแวดล้อมได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ สามารถที่จะเดินทางหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นหากว่ามีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือสามารถที่จะใช้ BrainPod นะคะ แทนการมองเห็นนะคะโดยผ่านการสัมผัสที่ลิ้นนั่นเองนะคะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะคะก็คือ BriTech นะคะ BriTech ก็จะมีลักษณะภายนอกคล้ายๆกับแท็บเล็ตทั่วไปแต่ มีบริเวณที่หน้าจอนะคะก็คือเปลี่ยนจากจอที่เป็นทัชสกรีนทั่วไปให้กลายเป็นคล้ายๆกับ bubble นะคะก็คือมีตัวขนาดเล็กที่จะขยับตัวนูนขึ้นมาคล้ายๆกับอักษรเบรลนะคะซึ่งผู้พิการทางสายตาหรือว่าบกพร่องทางการเห็นที่ประเภทที่ตาบอดนะคะสามารถที่จะใช้นิ้วปลายนิ้วอ่านสัมผัสที่หน้าจอมันก็จะผุดขึ้นมานะคะเป็นตัวนูนก็สามารถที่จะอ่านได้อย่างคล่องแคล่วนะคะอันนี้ก็จะเป็น อย่างรูปภาพที่เห็นไหมคะที่เป็นอักษรเบรลคล้ายๆกับหน้าจอแท็บเล็ตนะคะผู้พิการทางสายตาก็จะใช้ปลายนิ้วในการที่จะสัมผัส สามารถที่จะอ่าน ข้อความต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกคล่องแคล่วนะคะ ถ้าหากว่าผู้พิการทางสายตาหรือว่าบกพร่องทางการมองเห็นประเภทที่ตาบอด ก็สามารถที่จะ พกติดตามตัวนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้อ่านนะคะ สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เข้าถึงเทคโนโลยีข่าวสารข้อมูลต่างๆได้ ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ทุกท่านก็คงได้เข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะว่าเราจะมีวิธีการจัดอย่างไรตั้งแต่ระดับประถมศึกษานะคะโดยใช้หลักสูตรปกติมีการ เตรียมความพร้อมนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคลว่าเด็กแต่ละคนนั้นควรที่จะได้รับการศึกษา หรือว่าการจัดการเรียนการสอนแบบใดก็มีการประเมินแล้วก็ทำเป็นแผน IEP นะคะก็จะเหมาะกับเด็กในแต่ละบุคคลนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนรู้นะคะสำหรับ การจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะทั้งประเภทตาบอดและตาเลือนลางไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในการจัดการศึกษาสำเร็จสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องประเภทอื่นๆนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ